นี่นะครับ หลังจากที่สตาร์ทไม่ติดสันนิษฐานกันแล้วว่าน่าจะเป็นที่เซ็นเซอร์ วันนี้หลังจากเราได้อะไรมาแล้วฮะเราจะมาเปลี่ยนเซ็นเซอร์กันเลยนะฮะ เซ็นเซอร์ CMP นะมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรง หลังเทอร์โบนะ เดี๋ยววันนี้จะพามาเปลี่ยนนะเปลี่ยนโดยของผมนี่คือเปลี่ยนโดยการถอดล้อฮะ ถอดล้อฮะมันจะอยู่มุมนี้ฮะง่ายกว่า ถอดล้อแล้วก็ พลาสติกไอ้ตรงที่มันบังโคลนตรงนี้เราแกะออก อย่างนี้เลยนะฮะ มันก็จะเห็นนะ พาไปดูใกล้ๆนะฮะ เซนเซอร์มันจะอยู่ตรง นี้นะฮะ เราต้องถอดไอ้ ฝาครอบตรงนี้ออกก่อน ประแจเบอร์ 10นะ ต่อยาวๆนี่นะฮะแยกไปอย่างนี้ ถอดอย่างนี้ออกนะฮะ นี่ผมได้ ขายไปบ้างละ ถอดออกใช่ไหม นี่เลยนะ ถอดฝาครอบมันออกก่อนเราก็จะเห็นเซ็นเซอร์นะ เร็วๆแวบ นี่ไง ตำแหน่งนี้เปลี่ยนง่ายสุดละ แต่ต้องถอดล้อ นี่เราก็จะเห็นแล้วนะ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า ไปฉายมาก่อน นี่ฮะ เซนเซอร์ เห็นไหมฮะ อ๋อแบบนี้เห็นแล้ว นี่นะ มันจะมีประแจ น่าจะต้องเบอร์ 8ตรงนี้ต้องใช้แหวนข้าง หมุนออกแล้วก็ถอดปลั๊กเซ็นเซอร์ออกก่อน นี่บีบตูดมาแล้วก็กดออกอย่างนี้นะ เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะถอดเซ็นเซอร์ออกมาได้เลย ไม่โฟกัส เบอร์ 8เบอร์ 8นี่นะมันก็จะยากหน่อย เบอร์ 8ละ เข้าทางไหนวะเนี่ยโอ้ เริ่มงงละเขาออกแนวแล้ว ดันขึ้นเลยกัน เสียบแล้วก็งัดขึ้น ยากว่ะ กอกแกกแล้วกัน ซ้ายด้วย ขวาถนัดเนี่ย มันก็จะฝืดๆหน่อยนะน่าจะใส่กันคายมาแล้ว ยากแท้ ไม่มีแรง ทำเองได้ง่ายๆไม่ยาก ยากอยู่นะ ขันยาก เป็นไงล่ะทีนี้ เลียวเกิน เกี่ยวมันยาวอยู่นะเนี่ย เวลาใส่ก็ทำย้อนกลับขั้นตอนเดิม เริ่มเหนื่อยแล้ว ใครมีประแจที่ดีกว่านี้ก็ ไปเอามาใช้นะ นี่ก็มีเท่านี้นะ เริ่มหมดแรง มือดิ มือก็ยังไม่ออก อ๋อ ไฟร่วง มันฝืดไว้เหมือนมีจุดประสงค์อะไรก็ไม่รู้ ทำฝืดไว้ มือเริ่มหมุนได้ละ ได้ยัง ไม่ได้ ต้องใช้ประแจตลอดเลย เหมือนจะได้ มือหมุนออกได้ละ ออกสักที เห็นไหมเอ่ย แล้วก็ดึงขึ้นมาตรงๆเลยนะ ตื้อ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  นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ และประมาณนี้นะ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนใส่กัน